สวัสดีจ้า คลิปนี้มาเบิ่งตาทุยตำข้าวคั่วจ้าพี่น้อง ตำลายด้วยเนี่ยซัวสิเลี้ยวได้เนี่ย อืม อืม ตำไปตำไปทั้งนั้นเด้ได้หยังกิน กินแล้วติเขาอ่ะ
กินแล้ว
ยายทิพย์กินแล้วติ
ลาบปลา เรากินแล้วลาบปลา เออ มาใช่แล้ว
ผู้เล่งกะเล่งเนาะค่ะ เอาเฮ็ดเวียกบ้านเวียกซองไปค่ะพี่น้อง เฮ็ดเวียกบ้านเวียกซองไปค่ะ วิถีชีวิตพื้นบ้านพี่น้องเอ้ย ตาทุยหลังจากเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดเวียกครัวแล้ว แจก็ปล่อยควายมาเลี้ยงปล่อยงัวมาเลี้ยงค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะงัวตาทุย หมูไปทางไหนเบิดล่ะตาทุยหมูงัวน่ะ หมูงัวไปทางไหนเบิด อืมหมายังเท่านี้ตีเขาขายหมดตี งัวตาทุยค่ะพี่น้อง ว่าเป็นงัวตาทุยหรอกค่ะงัวหลานงัวหลานซ้าย เป็นผู้เลี้ยงงัวให้เขาค่ะ ติปล่อยออกไปเลี้ยงทั้งใดบัดเนี่ย ลงไปทงเขาว่าคมเด้อสนะ ไปน้ำกันบ่ ไปน้ำกันบ่ล่ะ อืมกำลังปล่อยเตี๋ย เอาเขาว่าปล่อยง่ายก็เลี้ยงถ่าเขาอยู่นี่แล้วล่ะ ค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตของตาทุยค่ะ น้ำหนองค่ะพี่น้อง สะอาดดีดี ใสสะอาดดีค่ะ นี่น้องน้อยค่ะพี่น้อง อันนั้นน้องใหญ่ค่ะ น้ำ ใสสะอาดดีค่ะ อันนี้เป็นประปาของโซลาร์เซลล์ค่ะ ประปาหมู่บ้านน้ำใสนั่นเป็นประปาอันนั้นเป็นประปาบาดาลค่ะ อยู่ทางเขาบ้านพูนทางเขา อืม บรรยากาศค่ะ เบิ่งดูพี่น้องใสดีดีเบิ่งดูล่ะ เป็นตาสะอ่อนเด้ค่ะเดี๋ยวนี้น้ำน่ะนะ ใสสะอาดบ่สกปรกดอกค่ะ ใสดี อ้าวทางหาเสียงกับพ่อหาเสียง แตกบึ้มบึ้มอยู่ใกล้วันที่แปดเข้ามาแล้วก็ได้ เหลียวเบิ่งคักแท้อย่ามาซนเด้อ พ่อแม่ลูกอ่อนโอ้ยโอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชีเด้อ อยากหยอกเตี้ย บ่หยอกน้ำดอก ไปผู้ใดมี ภารกิจอันใดก็ไป ภารกิจแต่ละคนก็แตกต่างกันไปค่ะอันนี้ศาลพ่อใหญ่ปู่ตาค่ะนี่ ศาลปู่ตาเจ้าบ้านหลักเมืองของบ้านหนองแวงบ้านแม่พรรณีค่ะ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อปู่ตา ล้มอีกคือเก่าค่ะ ขามเทศต้นมะขามเทศค่ะพี่น้องจักน้อยนี่ก็เป็นหน่วยคนได้กิน ว่าได้เก็บขายพูนละค่ะ ของอยู่ของกิน บ่อึดบ่อยาก ลมบรรยากาศดี แม่พรรณีว่าจะออกไปเบิ่งสวนผักค่ะ ว่าเขามันเหลือเท่าใดเขาเจ็บไปขายจังใดแล้ว ก็เลยว่าจะออกไปเบิ่งสวนผักมื้อนี้บ่ได้ไปทงค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชมค่ะคอยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ